สวัสดีครับคุณผู้ชม ขี่เที่ยวกินก็พาไปเที่ยวอีกแล้วนะครับ วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ จากรถมอเตอร์ไซค์ไปรถยนต์นะครับ EP นี้เราจะไปทะเลกันครับ พาคุณผู้ชมไปตกหมึกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่ไหนบ้าง และ ไป ทำอะไรบ้าง ไปติดตามชมใน EP นี้นะครับ และอย่าลืม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ขี่เที่ยวกินด้วยนะครับ โอเค ไปเที่ยวกันเลย ทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปที่แหลมบาลีไฮนะครับ เพื่อที่จะไปขึ้นเรือ หรือแพนะ
ขึ้นเรือไปแพ
ขึ้นเรือไป
ขึ้นสปีดโบ๊ทเพื่อไปแพ
ขึ้นสปีดโบ๊ทเพื่อไปขึ้นแพอีกทีหนึ่งครับ แพตกหมึก โอเค ไปกันเลย ตอนนี้เราก็ถึงท่าเรือแหลมบาลีไฮแล้วนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะไปขึ้นเรือนะฮะ ตกหมึกครั้งแรกก็จะตื่นเต้นหน่อย ใช่ไหมฮะน้อง
คุณเป็นใครครับ
ท่าเรือเร็วสอง
คุณเป็นใครครับนั่นไงเรือมาแล้วครับ
หมดแล้วนะ
นั่นแหละครับเรือมาแล้วครับ
อ๋อเขาจะมีสองสามลำอ่ะเขาบอกอ่ะไปนี่ท่าเรือของเรานะครับคุณผู้ชม นู่นเลยฮะไปเดี๋ยวขอไป สารวันเตี้ยลงเตี้ยลงก่อนลงเรือก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ถึงท่าเรือแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากำลังรอลงเรือนะครับคุณผู้ชม นี่ไปดูกันเรือ ของเราเดี๋ยวจะไป เรือแนวนี้ฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปขึ้นแพตกหมึกนะครับ ตอนนี้ก็ลงเรือแล้วเดินทางสู่แพ ตกหมึก ไปกันเลยครับคุณผู้ชม
ขอความกรุณานะครับนำไปใช้สถานที่ที่เราจัดไว้ให้นะครับขอบคุณครับ ห้องน้ำเดินตรงกลางไปเลยนะฮะอยู่ทางด้านซ้ายของแพนะครับ
ครับตอนนี้เราก็ ถึงบนแพตกหมึกแล้วนะครับคุณผู้ชม
ขึ้นมาแล้วนะครับรบกวนคุณ
ตอนนี้เราก็อยู่บนแพตกหมึกแล้วนะครับคาเฟ่ตกหมึกพัทยานะครับคุณผู้ชม นี่ครับดูบรรยากาศรอบๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเห็นพระอาทิตย์ตกตรงนู้นพอดีนะครับนี่ โอเคเดี๋ยวถ้าไงขอไปจัดการที่นั่งพักที่สั่งอาหารเครื่องดื่มก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศการตกนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันบนแพคาเฟ่ตกหมึกพัทยานะครับคุณผู้ชม เราไม่ต้องรอนะฮะเราสั่งหมึกมาเลย <laughs> หมึกซาซิมิ
เราไม่ตกครับ
<laughs> เราไม่ตกครับเราสั่งเลยครับ
เราสั่งเลยครับ
และอันนี้ก็หมูแดดเดียวฮะ อันนี้ก็ส้มตำนะครับ อาหารรสชาติใช้ได้เลยครับคุณผู้ชม
ราคาเป็นไงครับ
ราคาก็ใช้ได้เหมือนกัน
ไม่ได้นะ 300ก็ถือว่าโอเคนะ
ราคา เดี๋ยวถ้าเราตกมาได้สดๆเราก็โอเคนะ
ให้เขาแลได้
ให้เขาแล่ได้นะครับแต่เราจะตกได้ไหม
ไม่รู้ครับ
โอเคครับผม
เดี๋ยวก็รู้กันนะครับ
ขออนุญาต บันเทิงกับสิ่งที่อยู่บนโต๊ะก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ เขาเรียกอะไร Fisher The Fisherman ครับ Fisherman กำลังจะทำบาปแล้วตอนนี้ โอ้แม่งโคตรสวยเลยอ่ะ วิวก็ดี นายแบบก็หล่อครับ นายแบบแม่งเต็มกล้องเลยฮะ
พันขึ้นแล้วก็ถึงเวลาก็ตก
จะตกเนี่ยครับ
แล้วก็ปล่อยลง
ปล่อยลงให้ตึงทิ้งไว้10 วิ 15 วิครับแล้วยกใหม่
ครับแล้วก็ปล่อยใหม่
ถ้าเขากินแล้วเนี่ยจังหวะเรายกเนี่ยครับน้ำหนักจะเปลี่ยน
แต่หน้านี้ มันจะหนัก
มันจะเวลาเรา
ๆครับ
ตวัดขึ้นเนี่ยมันจะตึ๊กเหมือนติดอะไรเงี้ยครับ
ครับผม
เราก็ปั่นขึ้นมาเลยอย่าให้สายมันหย่อน
โอเคครับขอบคุณครับเข้าใจแล้วครับ
เทคนิค
เทคนิคง่ายๆไหมฮะ
ทันไหมครับ ง่ายครับสบายเลยครับ เปิดหน้าลอกครับเปิดหน้าลอก ปล่อยให้ตกลงไปจนถึงสุดเลยครับ
ลึกไหมฮะ
ลึกครับสุดแล้วครับสุดแล้วปิดหน้าลอกครับ
ไม่ลึกก็ดีแสดงว่าเนี่ย
หมุนขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ให้มันตึงนะครับแล้วก็ทำการตวัดขึ้นปึ๊บแล้วก็ปล่อยหย่อนลง นะครับพอสายเริ่มตึงสายเริ่มตึงแล้วตึงยัง สายเริ่มตึงก็ตวัดขึ้นมาใหม่ยกอยู่นะครับ ปล่อยลงให้ตึง แล้วก็ยกขึ้น
ทำไมทำเป็นอะฮะ
ยากไหนครับ
เขาสอนตะกี้ไหมอ่ะ
ใช่ครับข้อเมื่อกี้ครับ คุณก็วัดขึ้นวัดลงนะครับ
ทำอยู่อย่างเงี้ย
ครับจนกว่ามันจะมากินนะครับ ซึ่งมันก็คงไม่มาแดกครับดูแล้ว
มันต้องกลางคืนไหมอ่ะ
ใช่ครับรอกลางคืนก็ได้ครับ
โหวิวก็สวยอ่ะ ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมทะเล แปลกใจฉันจริงปลาไม่กินเหยื่อ <laughs> คิดว่าวันนี้จะได้ปลาไหมครับ
ไม่น่าครับ ไม่น่าได้
<laughs>
บรรยากาศดีนะครับ
สุดยอดครับวิวสุดยอด บรรยากาศบนแพตกปลาตกหมึกนะครับ 5 ชั่วโมงผ่านไป
ครับ
<laughs> ตอนนี้เราก็ อยู่จนพระอาทิตย์ตกแล้วนะครับคุณผู้ชม บอกเลยว่า บันเทิงแน่นอนครับคืนนี้ โอ้โหโคตรสวย เหวี่ยงเลยเว้ยเหวี่ยงเลยเว้ย ไม่ธรรมดานะครับ เป็นไงฮะ
พันครับ
ฮะ
พันครับ
<laughs> อะไรพันฮะ
เอ็นครับ
จะเสียตังค์ไหมฮะ
ไม่เสียครับมันแก้ได้ครับมันพัน
<laughs>
มันพันก่อนผมเลยครับ
อ๋อพันอยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าน้องซันนี่ จะประสบความสำเร็จได้สักตัว2ตัว3ตัวหรือเปล่านะครับคุณผู้ชม เมนูสั่งเพิ่มมานะครับคุณผู้ชม หมึกไข่ทอดกระเทียมนะครับ กินแล้วไปร้องว้าวเลยครับ อร่อยมากอร่อย เลยกู้เลยอ่ะ นี่ครับเมนูที่สั่งมาเพิ่มนะครับคุณผู้ชมก็เป็น ต้มยำรวมมิตรน้ำข้นนะฮะแล้วก็กะเพรา หมูสับนะครับ <coughs> อร่อย อาหารบน คาเฟ่ตกหมึกพัทยาอร่อยครับ สั่งได้เลยทุกเมนูเนี่ย ยิ่งเมนูนี้นะ อร่อยเลยเนี่ย หมึกกระเทียม หมึกไข่ทอดกระเทียม ตอนนี้เราก็เตรียมตัวเดินทางกลับเข้าฝั่งนะครับคุณผู้ชม เวลาตอนนี้ก็ 4 ทุ่มแล้ว เรือรอบสุดท้ายของคาเฟ่ตกหมึก พัทยาก็จะเป็นรอบ 5 ทุ่มนะครับเดี๋ยวเราเดินทางกลับเข้าฝั่งก่อนรอบ 4 ทุ่มนะครับ โอเคเดี๋ยวกลับเข้าฝั่งแล้วไปเที่ยวไหนต่อเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงท่าเรือแหลมบาลีไฮแล้วนะครับทุกคน ไปเดี๋ยวพาไปเที่ยวไหนเราก็ไปดูกันอีกทีแล้วกัน ติดตามชมตอน ต่อไป
ช่องอะไรครับ
ขี่เที่ยวกินครับผม
ช่องนี้ช่องอะไรอ่ะผมไม่รู้จัก
<laughs> ตอนนี้เราก็ ถึงท่าเรือแหลมบาลีไฮแล้วนะครับทุกคน ขี่เที่ยวกินคืนนี้ ถ้าไม่ได้ไปไหนเราก็ ปิดคลิปกันตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาไปเที่ยวนะครับไปเที่ยวไหนก็ติดตามพรุ่งนี้อีกทีเหมือนกัน เดี๋ยวคืนนี้ขอไป วางแผนทริปพรุ่งนี้ก่อนนะครับ โอเค ไป เจอกัน เจอกันเจอกันโอเยโอเย ฮัลโหลสวัสดีตอนเช้าครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็ออกเดินทางมาหามื้อเช้ากินนะครับ ตอนนี้เจอร้านใน Google Map อยู่แถวท่าเรือแหลมบาลีไฮนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปกินมื้อเช้ากันนะครับชื่อร้าน Anytime Cafe นะครับ ก่อนอื่นมาถึงเราก็ต้องวัดอุณหภูมิก่อนนะครับ มื้อเช้าของเราวันนี้นะครับ กับน้องซันนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเก็บพุงเก็บพุง <laughs> มื้อเช้าของเราก็มาแล้วนะครับ มื้อเช้า with my brother sister
บาร์เดอร์ดิ
<laughs> American breakfast นะครับผมอันนี้ ส่วนอันนี้มีชื่อเมนูของร้านก็คืออะไรนะ Anytime Breakfast
Anytime breakfast
นี่ครับ โอเค เดี๋ยวขอตัวกินมื้อเช้ากันนะครับ เดี๋ยวพาไปเที่ยวนะครับ วันนี้มีแผนว่าคุยกันไว้ว่าจะไปสวนนงนุชนะครับผม อันนี้เมนูมาตามหลังครับผม สั่งด้วยความวู่วามใช่ไหม
ใช่ครับว่าอะไรอะ
สภาพเป็นไงฮะ
แลแน่นอนมันตกกดลงเลยดูความของเนื้อ
ความหยุยหยุย
เทนเดอร์ลอย แล้วมีการหั่นลงไปแล้ว สู้มือขนาดนี้ครับ ดูสิครับจะเป็นยังไงครับ
เฮ้ยเนื้อเขาดี
ผมว่าแรครับ
อะไรวะ
นี่ แรเลยครับ ดูจากการกดเนื้อก็รู้แล้วครับว่าแรครับ
เอาอีกไหม
กินได้ไหม
มึงกินได้ไหม
ผมกินได้ พี่กินได้ปะ
กินได้ก็กินครับ
ดูสิครับความ
โอ้โหแดงเถือก โอเคครับเรามากินมื้อเช้าครับ
ผมน้อยน่าชอบนะ
ครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปสวนนงนุชนะครับตะกี้มากินมื้อเช้าที่ร้าน Anytime Cafe นะครับอาหารอร่อยทุกเมนูเลยครับ จากที่ลองชิมนะครับ ใครที่มาพัทยา ร้านจะอยู่ตรงที่แหลมบาลีฮายนะครับท่าเรือแหลมบาลีฮายก็ใครที่ไม่มีที่กินข้าวหรืออะไรอยากนั่งชิลๆเป็นคาเฟ่ด้วยนะครับ ก็มาที่ร้าน Anytime Cafe ได้เลยนะครับผม ส่วนที่จอดรถก็จะอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามกับร้านนะครับ ให้เอาคูปองไปสแตมป์ที่ร้านนะครับ จะได้จอดรถฟรีนะครับ โอเค ใครที่มาแหลมบาลีฮายอย่าลืมร้าน Anytime Cafe นะครับผม โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่สวนนงนุชครับ
สวนนงนุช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 
สวนนงนุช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 
นุช จะไปไหนนะ รถก็วิ่งตามผมมานะโอ้ยเหี้ยกูต้องเข้าไหนเนี่ย
ก็
เข้าไหม
มึงเข้ามั่วหรือวะ
ตาลมนะโอ้โหตาลมโอ้
มึงลองเนี่ย
เดี๋ยวเราตามมาเขาด่า
โคตรเกลียดเลย
คันหลังแม่งเบรกเลย
ข้างหลังอะไรของมันวะ
คันหลังแม่งเบรกชะลอหาย
ไม่ใช่คันหลังละไอ้คันนี้ก็เตรียมปืนแล้วเนี่ย ไอคนนี้ก็เตรียมปืนแล้วเนี่ย ตอนนี้เราก็ถึงสวนนงนุชแล้วนะครับคุณผู้ชมไม่ได้มานานเลยเปลี่ยนไปมากเลยไม่รู้เข้าทางไหนอะไรยังไงด้วยเนี่ย โอเคเดี๋ยวถ้าไงขอไปจัดการเรื่องตั๋วการเข้าชมสวนนงนุชก่อนนะครับ ครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ทางเข้าไป สวนนงนุชแล้วนะครับใครที่ฉีดวัคซีนครบ3เข็มแล้วครับ เข้าสวนนงนุชได้ฟรีเลยนะครับแค่แสดงหลักฐานการฉีด วัคซีนครบ3เข็มแล้วครับแล้วก็แสดงบัตรประชาชนให้ดูนะครับก็ได้เข้าสวนนงนุชฟรีเลยนะครับผมมาเข้าไปดูกัน ตอนนี้เราก็เข้ามาในสวนนงนุชแล้วนะครับคุณผู้ชม ดูครับวิว การจัดสวนนงนุชนะครับโอ้โหโคตรเจ๋งเลย ผมว่าสวยเลยแหละ สวยงามเลยทีเดียวเชียวนะครับเดี๋ยวเราไปดูแผนที่กันนะครับว่าเราจะไปตรงไหนก่อนนะฮะ พี่ช้าง พี่ช้างพี่ช้างอย่าเล้าลมพี่ช้างอย่าเล้าลม โอเค
พี่ให้เขาหน่อย
อ่ะ
ให้เขาหน่อยไหม
เอาพี่ช้าง สวัสดีครับนี่ก็เป็นพลายเบิร์ดนะครับช้างชื่อดังของสวนนงนุชและประเทศไทยนะครับคุณผู้ชม นี่อายุกี่ปีแล้วครับ
43
พี่เบิร์ดอายุ43แล้วแก่กว่ากูอีก พี่ควานให้กล้วยพี่พลายเบิร์ดได้เลยเหรอ
ใช่ทั้งหวีหรือว่าค่อยๆให้ครับ
เข้าไปเลย
ให้เต็มหวีจะได้เคี้ยวหน่อยครับ ถ้าเป็นลูกจับโยนเข้าปาก
อ๋อ
ครับ
พี่เบิร์ด เอ้าพี่เบิร์ด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนโอ้ยสวัสดีครับพี่เบิร์ดครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราก็ นั่งรถชมส
จุดแรกไม่เกิน 5 นาทีก็ถึงแล้วนะครับ
วนนงนุชกันครับผม ไปดูกันเลยนะว่า สวนนงนุชเดี๋ยวนี้เป็นไงบ้างไม่ได้มานานมากเป็น10 ปีแล้วมั้งเนี่ย
เชิญถ่ายรูปได้ตามอัธยาศัยครับ พร้อมจะไปต่อจุดที่2เมื่อไหร่ก็นำตั๋วมาแสดงขึ้นรถคันถัดไปได้นะครับ มีพญาช้างครับพญาคชสารครับสูงสุดเล็กครับพญาช้าง
โอ้ดูช่อนอเมซอนครับคุณผู้ชม ตัวใหญ่มาก
ถ่ายไปแล้วอ่ะ
หมดแล้วเหรอ
อย่าแกล้งเขา เอาตัวไหน
ตัวไหนก็ได้
นะ
เอาเคาะหัวมันก่อน
นะ
โอ้โห มันจะลากเราลงไปด้วยนะ
ด้านนี้ก็จะเป็น ตรงนี้นะครับด้านซ้ายมือก็จะเป็นไดโนเสาร์อยู่5ตัวนะครับเป็นของไดโนเสาร์ ด้านให้ของผมนะครับ ที่ยังไม่เก็บ ปล่อยสีเหลืองเนี่ยเราจะว่าไป เชิญชวนนะครับจะส่งให้นักเรียนยังไม่มีจำหน่ายครับกระถางยางไม้ ดัชนีกระบองเพชร
ไปครับทุกคนตอนนี้เราก็ กำลังจะเดินทางกลับเข้ากรุงเทพนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนเดินทางกลับเข้ากรุงเทพเดี๋ยวเราจะไปหา ข้าวมื้อเที่ยงกินนะครับโอเคเดี๋ยวไปกิน อะไรอร่อยอร่อยแซ่บๆกันนะครับผมไป 5 4 3 2 ข้าวแมวพุงด้วยครับ ครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ไป กำลังจะเดินทางออกจากสวนนงนุชนะครับเพื่อไปหา อะไรกินนิดๆหน่อยๆกับก่อนกลับเข้ากรุงเทพนะครับเป็นไงสวนนงนุชในความ ที่เรามาเที่ยวเป็นไงบ้างครับน้อง
ก็ไม่ได้มานานแล้วไม่คิดว่าจะเปลี่ยนไปขนาดนี้แล้วก็มีอะไรให้ชมมากกว่าที่คิดเยอะ
โอ้โหแม่งใหญ่โตมโหฬารมากนะ
ใหญ่โตมากเออแล้วก็ไม่คิดว่าคนไทยจะแบบมีสวนดูแลสวนมีรูปปั้นมีสถานที่อะไรที่แบบ
แล้วก็
ได้ดีขนาดนี้อะ
แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็อย่างที่บอกครับคุณผู้ชมก็คือคนไทยที่ฉีดวัคซีนครบ3เข็มแล้วเข้าฟรีครับผมแสดงหลักฐานแล้วก็บัตรประชาชนแค่นั้นเองได้เข้าฟรีเลยนะครับ โอเคไทยเที่ยวไทยอุดหนุนกันเองครับผมให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวพาไปกินอะไรอร่อยๆเดี๋ยวติดตามชมกันครับก่อนเข้ากรุงเทพนะไป ตอนนี้เราก็มาถึงร้านลาบอุบลแล้วนะครับไปเราไปดูกันว่ามีอะไรอร่อยอร่อยกินบ้างนะครับไปกันเลย มาแล้วนะครับเมนูของ บ่ายตอนนี้นะครับ นี่นะครับ แนะนำครับ แต่ที่แนะนำคือนี้ครับ ครั้งแรกของผมกับซอยอะไรนะซอยรู้และเหยียบ
ซอยอะไรวะ
งงสิซอยรู้และเหยียบคืออะไร
ซอยจุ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 
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมา จัดซอยจุกัน นี่ครั้งแรกซอยจุครั้งแรกในชีวิตครับคุณผู้ชม แล้วก็ต้องจิ้มน้ำจิ้ม จิ้มดีครับดีขมครับ เขาเรียกว่าหวานเป็นลมขมเป็นยา
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
เนื้อนุ่มไหมครับ
นุ่มมาก นี่ครับลาบเป็ดครับ นัว นี่นะครับเมนูอีกหนึ่งเมนูนะครับเนื้อย่างครับ ตายแล้วตายแล้วโอ้ยจุกแล้วครับเนี่ย
หมดแล้วครับ
โอ้โหน่าเครียดเลยครับน่าเครียดเลยครับเห็นกั้งแล้วน่าเครียดเลยครับ
สั่งไม่คิดไม่วาง
Take หนึ่ง take สอง take สาม
เทคโอเวอร์แม่งเลย
โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็กินหมดแล้วนะครับร้านลาบอุบลพัทยาใต้นะครับ อาหารอร่อยทุกอย่างครับที่สั่งมากินนะครับ อร่อยจนน้องชายบอกว่าเราเทคโอเวอร์ร้านไหมเรา ทำร้านให้เขาดีๆเลยไหม <laughs> การกินซอยจุครั้งแรกของผมนะครับถือว่าประทับใจเลยครับเนื้อดีครับ น้ำจิ้มก็ขมพอประมาณนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ส้มตำเนี่ยบอกเลยว่าทีเด็ดนะครับนัวด้วย และที่ผมชอบอีกอย่างนึงคือ กั้งทอดกระเทียมนะครับใครมาพัทยาใต้นะครับแวะมาลองชิมได้นะครับร้านลาบอุบลพัทยาใต้นะครับEP นี้ก็จบลงไปแล้วเดี๋ยว EP หน้าจะไปเที่ยวที่ไหนต่อก็ติดตามชมนะครับขี่เที่ยวกินอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจในช่อง YouTube นะครับโอเคเจอกันใหม่ EP หน้าครับผมขี่เที่ยวกิน
สนับสนุนขี่เที่ยวกินโดย DorizPlus อาหารเสริมสำหรับผู้ชาย